เอา ผู้โดยสารผมลงแล้วนะครับเป็นต่างชาตินะครับ เออเที่ยวนี้ได้อยู่ ยี่สิบสามกิโล ลาดพร้าวร้อยสามสิบมาส่งสนามบินดอนเมือง <laughs> หักให้ข่อยเหลือจากบาทละ สามร้อย ครับ สนามบินดอนเมืองนะครับ ทีก็ถูกบางทีก็ขาดก็อย่างนี้แหละก็ว่าปะปนกันไปนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับแนะนำบอกลักษณะแบบนี้แหละผมเพิ่งนึกได้ ใส่ค่าทางด่วนไปเลยลูกพี่ ใส่ เอ่อ ค่าโทเวไปเลยเพิ่นว่า อ่าผมแนะนำนะท่านก็ขอบคุณนะ เอฟ ซี นะผมแนะนำนะท่านนะท่านอย่าไป อย่าไปทำนะน้องๆน้องๆใหม่มือใหม่แล้วกันนะครับ เห็นว่าเออต่างชาติเขาไม่รู้ นะครับเราก็ฉวยโอกาสไปใส่ค่าทางด่วนอย่าไปทำนะครับ เพราะว่าถ้าท่านทำแล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่แบบว่า เอ่อ ฉ้อโกงเลยแหละนะครับฉ้อโกงเลยนะครับฉ้อโกงเลยนะครับแล้วก็ อย่าไปทำนะครับ เพราะว่าการที่ท่านไปใส่จำนวนเงินโดยที่เขาไม่ได้ขึ้นทางด่วนเนี่ยมันเป็นการโกงนะครับ อ่าถ้าถามว่า แอปโอ้ยฝากระโปรงถ่ายข่อยเจ้ากับพี่หนึ่งข่อยบ่เน่นเนาะ ถ้าถามว่าเออ เอาผมพูดถึงไหนวะ วิ่งงานแอปแก๊ปเนี่ย ผมก็ เคยพูด บางอย่างมันดีบางอย่างมันก็ไม่ดีนะครับบางคนก็เอาผมไปแชร์ลงในกลุ่ม ไดเวอร์ ผมใช้นะ <laughs> เออขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบขอบคุณมากขอบคุณมาก ใช้คนสวยปิดฝากระโปรงท้ายให้ด้วยมันปิดไม่แน่นเนาะ นะครับอย่าไปทำนะครับเพราะว่า ถ้าคุณทำแล้ว โอกาส คุณจะสะกดคำว่า แกร็บไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะปิดคุณยาวแล้วก็จะปิดถาวรเลยนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ สามสี่ ปีแล้วนะครับวิ่งแกร็บส่งผู้โดยสารลงกลางทางนะครับ เขา complain เข้าศูนย์นะครับทุกวันนี้เขายังไม่เปิดให้เลยนะครับแค่ส่งผู้โดยสาร ในลักษณะถ้าสมมติผมพูดในแนว ลบของแกร็บอย่างนี้นะครับมันก็เป็นวิทยาทานนะครับที่ฟังกันเล่าสู่กันฟังว่าเออมันราคาขาดไม่ขาดอันไหนดีไม่ดีก็เล่าสู่กันฟังอันนี้เขาไม่ค่อยว่าหรอกครับเขาอะลุ่มอล่วยให้ ไม่ใช่ว่า เขาบิดไม่บิดเรานะเขาก็บิดเราเหมือนกันนะครับอ่าเราก็บิดเขาเหมือนกันบิดยังไง บิดก็คือว่าหนึ่งเขาให้ราคาเรามาเราก็รู้แล้วว่าราคานี้มันขาด เราก็ปัดทิ้งนะครับ เราก็ปัดทิ้งแล้วก็คืออ่าไม่รับนะครับ หรือหรือยกอะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับ ไอแนวแบบนี้น่ะมันมันมัน มันเป็นเรื่องปกติ ผมพูดตรงๆนะครับ ก็คือไม่ไม่รุนแรงนะครับ มันไม่รุนแรงนะครับ Grab เนี่ยเขาก็รู้จักผม ผมเชื่อว่าเขารู้จักผม เพราะว่ามันมีคนหลายคนน่ะแชร์ในด้านลบของผม ไปลง Grab Driver ในกลุ่มของเขานั่นแหละนะครับ Grab เขาก็รู้ว่าผมเป็นใครนะครับ ถ้าเขาปิดผมน่ะ ผมปิดไปนะเขาปิดผมไปนานแล้วนะครับอ่าแล้วก็สอง ผมนี่หางานให้คนที่โทรมาหาผมว่าสมัคร Grab ยังไงพี่วิ่งดีไหมพี่ ลูกค้า เอฟ ซี ผมเนี่ยไปไปสมัครงาน Grab เนี่ยตั้งเยอะเป็นสิบสิบคนนะครับ จริงๆเนี่ย Grab เขามีโครงการอ่า ชักชวนเพื่อน อ่าไปวิ่ง Grab ในนามของเราเนี่ย เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นด้วย แต่ผมไม่เอาอ่าผมแนะนำ เอฟ ซี เฉยๆให้ให้เขาเนี่ยไปสมัคร Grab นะครับเขาก็รู้นะครับ อ่า ในการที่จะปัดงานยกงานโอ้ยราคานั้นราคานี้ผมเอามาลงให้ดูนะ มันไม่ผิดหรอกนะครับอ่ามันไม่ผิดหรอกมันเป็นวิทยาทานนะครับเขาดีด้วยซ้ำไปผมหาลูกผมหาคนไปสมัครวิ่งแอปให้เขาอ่าให้ความรู้หลายหลายคนที่เข้ามาดูว่าเออมันสมควรที่จะวิ่งไม่วิ่งอ่ารู้รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะครับอ่านะครับ ฉะนั้นแล้วต้นเรื่องก็คืออย่านะครับอย่าไปใส่ทางด่วนอย่างเช่นมาเงี้ย เราขึ้นทางด่วนใช่ไหมล่ะสมมติขึ้นทางด่วนมันก็ เท่าไหร่ตรงลาดพร้าวออกมาเนี่ยมันก็ อ่าสามสิบบาทใช่ไหม สามสิบหรือสี่สิบบาท เออวิ่งออกมาไอ้รัชโยธินลงมาขึ้น ตรง แยกบางเขนเนี่ยสี่สิบบาทเนาะโทเวนะครับอย่าไปเอาเลยนะครับถ้าพลาดมาเนี่ยเขาปิดเขาปิดเรายาวนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ไอ้พวกนี้มันก็คงอะมึนนะ <laughs> นะครับเอาเราเล่าสู่กันฟังนะครับก็อยู่เขาดีนี่แหละถูกบ้างลบบ้างขาดบ้างก็ว่าปะปนกันไปแชร์ความรู้กันไปนะครับอะไรดีก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีก็เท่านั้นแหละ